กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบผมอีกครั้งในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับผมซึ่งในวันนี้ครับก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วก็คือจุดชมวิวแล้วก็กล่องสมบัติลับทั้งหมดนะครับที่ซ่อนอยู่ในแมปป่าโมเอลนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดชมวิวแล้วก็กล่องกันนะครับผมมีทั้งหมดสามกล่องแล้วก็สามจุดชมวิวนะฮะเรามาเริ่มกันที่จุดชมวิวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมให้ทุกคนวางมาที่ล่างสุดของแมปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดินตามผมมาเลยนะครับผมโดยจุดชมวิวแรกเนี่ยจะอยู่ตรงช่องนี้นะฮะให้เลี้ยวเข้าไปตรงช่องนี้เลยแล้วก็ตามมานะฮะ พอมาถึงนะฮะจะเห็นว่าจะมีแท่งๆอยู่ในช่องไม้ตรงนี้นะครับผมต้องมองดีๆนะเพราะว่า monster ธาตุไฟตรงนี้มันบังไว้อยู่ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาปลดจุดกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ฮะบ่อน้ำแห่งชีวิต จุดต่อไปนะฮะเราสามารถเดินจากทางตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งจุดต่อไปเนี่ยมันจะอยู่ตรง ช่องนี้เหมือนกันนะครับผมให้เราเดินไปต่อได้เลยโดยจุดชมวิวแถวแถวแมปเนี้ยฮะมันจะไม่ค่อยมี teleport ใกล้ๆนะต้องเดินอย่างเดียวเลยฮะ โอเคฮะนี่ฮะตรงนี้เลยนะครับผมถ้าสังเกตเนี่ยก็จะคือจะอยู่ตรงหน้าต้นไม้สีแดงเลยนะฮะ ต้นเหตุ ต่อไปนะฮะเป็นจุดชมวิวจุดที่สามนะครับผมจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับเป็นอยู่ในส่วนของทางโค้งตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้เลยฮะ นี่ครับผมจะสังเกตว่าอยู่ข้างๆต้นไม้สีม่วงตรงนี้นะครับผมต้องมองดีๆนะฮะตรงนี้แบบมันกลมกลืนมาก ก็กดได้เลยครับผม หมู่บ้านแฟรี่ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับจุดชมวิวทั้งสามจุดนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่กล่องสมบัติที่ซ่อนอยู่ในแมปนี้สามอันต่อกันนะครับผม ไปกันเลยฮะ เอาละครับ ต่อไปเราก็มาดูกล่องสมบัติกันดีกว่า โดยกล่องสมบัติแรกนะครับ จะอยู่ตรงจุดวาร์ปจุดล่างสุดตรงนี้นะครับผม ให้เราเดินมาแถวๆตรงนี้ฮะ ฝั่งซ้ายหน่อยนะฮะ ตามแมปที่ผมปักไว้เลย ก็จะอยู่ตรงนี้เองครับผม ตรงนี้เลยฮะ ให้เรากระโดดขึ้นไปปกติได้เลยตรงนี้ ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ เดินขึ้นไปได้ โอเค ส่วนกล่องที่สองนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับจุด เอ่อ จุดชมวิวอันที่สองนะครับผม ให้เราเดินไปทางนี้ได้เลยฮะ แต่ว่าต้องลงตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปนะฮะ วิ่งไปเลย ติดมอนนะฮะ ตรงนี้ กล่องที่สองนะครับ จะอยู่บริเวณ เอ่อ แถวรากไม้ตรงนี้นะครับผม ซึ่ง เอ่อ ตรงนี้ของผมมันแบบว่า น่าจะมีคนเปิดไปก่อนแล้ว เราต้องรอให้คนแบบว่า ให้กล่องมันรีก่อนนะครับ มันจะอยู่แถวๆตรงนี้แหละฮะ อยู่บริเวณรากไม้ตรงนี้นะครับผม ไว้ถ้าเกิดใครมาแล้วไม่เจอเนี่ย ไม่ต้องสงสัยนะฮะ ก็ไว้ค่อยมาใหม่เวลาหน้านะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูกล่องที่สามกันเลยดีกว่านะครับผม กล่องที่สามนะฮะ จะอยู่บริเวณใกล้ๆหมู่บ้านแฟรี่ตรงนี้นะ ให้เราวาร์ปไปที่ teleport ตรงนี้ครับผม แล้วก็ออกไปทางด้านซ้ายนะฮะ จะอยู่แถวๆนี้เลยฮะ จะอยู่บริเวณแถวๆตรงนี้นะครับผม จะอยู่ข้างบนตรงนี้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งกล่องหายไปอีกแล้ว ตรงนี้ต้องชาร์จ แล้วก็ปีนขึ้นไปหน่อยนะ นี่ฮะ นี่ต้องชาร์จนิดหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคฮะ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ถ้าใครมาแล้วไม่เจอก็รอกล่องมันรีก่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเก็บกล่องแล้วก็จุดชมวิวในแมปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม